สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิ้งก็จะมาทำคลิปที่ทุกคนเรียกร้องกันเยอะที่สุดนะคะนั่นก็คือคลิปแกล้งนุกนะคะวันนี้นิ้งจะมาทำคลิปแกล้งนุกโดยการแลก ไอ ดี เกมของนุกนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะไปแลกเนี่ย ไอ ดี เกมของนุกเนี่ยมีของอะไรโหดๆบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยค่ะนี่นะคะเราก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าเกม FreeFire ของนุกแล้วนะคะเรามาดูกันก่อนเลยว่าของนุกเนี่ยมีอะไรบ้างตัวละครเรามาดูตัวละครของนุกนะคะโอ้ดูเปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครนี้โอ้โหมีเยอะมากมีเกือบทุกตัวเลยนะคะเนี่ยโอ้โหมีหมอมีอือหือเยอะมากโอ้ จะคุ้มไหมเนี่ยถ้าแลกเนี่ยโอ้ไม่อยากจะคิดดูเสื้อผ้าสิใครเนี่ยไม่ไปโอ้โหเยอะมากโอ้โหทรงผมมีทุกรูปแบบเลยนะคะทุกคนดูโอ้โหมีระดับตำนานด้วยคืออะไรอ่ะโอ้โห ชุดอย่างเท่ ยืนยันไปเลยโอ้โห ระดับตำนานก็มีนะคะทุกคนจะคุ้มไหมเนี่ยโห มีทุกอย่างนะคะอยากได้อะไรเลือกสรรได้เลยค่ะในนี้จริงๆเนี่ยนิ้งก็ไม่อยากทำหรอกนะคะแต่แต่มันต้องทำอ่ะเออไม่เป็นไรหรอกแค่นี้นุ้งไม่โกรธหรอกมั้ง <laughs> โอ้โห อิจฉาเลยว่ะแอบส่งเป็นของขวัญดีไหมเนี่ย โหเยอะมากเราดูอะไรอีกอะมาดูคู่หูบ้างนะคะโหคู่หูก็เยอะมากเวลเจ็ดแล้วด้วยโอ้โหทุกอย่างอัพเต็มหมดนะคะทุกคนโห แย่แล้วคอลเลกชันโอ้ท่าท่าแต่ละท่ามีหมดทุกท่าจ้าเอา โห กระเป๋ากระเป๋าก็อย่างเทพโหทุกคนโอ้โหกล่องนิ้งก็ไม่รู้นะคะว่าถ้าแบบตีเป็นแบบราคามันจะมีแบบค่าเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยทุกคนนิ้งดูไม่เป็นนะทุกคนช่วยเม้นด้วยนะว่าแบบโอ้มันตีเป็นมูลค่าอะไรเงี้ยมันจะโหดแค่ไหนนะทุกคนมันจะเยอะแค่ไหนอ่ะโอ้นิ้งดูไม่เป็นอ่ะเล่นไม่เป็นเรื่องของเรื่องอ่ะอาวุธดูอาวุธดิคลังอาวุธอัปเดตโอ้โห ไอ สุดยอดทั้งนั้นเลยไหนอัปเกรดปืน เฮ้ยปืนอะไรอะมังกรเหรอเฮ้ยมีปืนงูด้วยสุดยอดไม่เคยเห็นเลยเนี่ยปืนปลาฉลามก็มีอะไรละ ทำใจแป๊บและดูเพชรนะมีตั้งแสนหกจะได้ไอดีที่ดีเท่าเท่าของนุกไหมหรือจะได้ไอดีกากๆมาเราก็ไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวนี้อ่ะจะไปสุ่มเอาแบบเด็กในแคนของนุกนะมาแลกไอดีกับนุกนะเดี๋ยวนี้อ่ะจะไปหาเด็กก่อนนะทุกคนไปเราไปหาเด็กกันก่อนดีกว่า ฮัลโหลน้อง
ครับพี่นิ้ง
น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอม เออ พอดีพี่อยากจะแลก ไอ ดี ของพี่นุ๊กกับน้องอ่ะได้ไหม
ใช่พี่จริงๆเหรอพี่
จริง แลกจริงๆเลยนะ เดี๋ยวน้องส่ง ไอ ดี ของน้องอ่ะเข้ามาในแชทพี่นุ๊กเลยนะ
โอเคพี่
โอเค ได้เลย โอเคแค่นี้แหละ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่ให้ ดิพี่นิ้งให้จริงๆนะครับ
จริงจริง จริง พี่ให้จริง
สาบานนะพี่
เออ สาบานขอให้พี่สวยขึ้น <laughs> โอเคส่งมาเลยนะ
นะครับ โอเคครับผม
ครับ เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ใหม่ที่เราแลกได้กันนะคะ ตัวละครจะมีตัวไหนบ้างนะคะ เรามาดูกัน โหก็มี เอ้ย ก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่เยอะมาก ก็มีแต่ตัวแบบ basic basic เนาะ แล้วมาดูแต่งตัวกัน เสื้อผ้า โอ้ น้อยมาก โอ้โห ตายแล้ว รู้สึกเหมือนไม่คุ้มเลยอ่ะทุกคน เอ้ย เฮ้ย มีชุดนี้อยู่นะ ไม่ไหว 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 ไหน คู่หูสิ รู้แล้วว่ามีแพนด้าตัวหนึ่งอะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยจ้ะ มีแพนด้าตัวเดียวจ้ะ ทักษะ ตายแล้ว แล้วมาดูอาวุธสิ มีอะไรบ้าง คอลเลกชัน เอ้ย ไม่ใช่คลังอาวุธ พูดผิด คลังอาวุธ โอ้ ปืนแบบเดิมๆอะ
หืมทำอะไรจ้าที่รักอืม
เข้าเกมไง
ตัวใครอ่ะ
ตัวนุก
บ้าทำอะไรจ๊ะ
บ้าอะไร ของนุกเนี่ย
อะไร นิ้งจะเล่น FreeFire แล้วเหรอ
ไม่เล่น จะเล่นอะไรนิ้งก็ให้ของนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไอ้บ้า
กั้นมาตั้งแต่ปากซอยเนี่ยมาตรงนี้
อืมขมคอเลย
โอ้เหม็นวะไม่ไหวไปละ
เอ้ย มานี่ก่อน มาให้ดูตัวเนี่ย
กูเหม็นกูอยู่ไม่ได้ตรงเนี้ย
อยู่ มึงต้องอยู่
โอ้กูไปใส่แมสก่อนได้ไหม
ไม่ ไม่ไปใส่แล้ว
แป๊บนึง
มาข่มด้วยกัน
ไม่ไหว กูไม่ได้ไม่ได้เข้าห้องน้ำมาสามวันมันเหม็นใช่ไหม
อืม อืม กูก็ข่มเหมือนกัน มึงมาอยู่ด้วยกันนี่ ให้มันข่มด้วยกันเร็วๆจะ
อ่าว่าไง อะไรมีอะไรฮะ
อยู่ดีๆกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ก็กูไม่เห็นนะ เอามือถ่ายคลิปแล้วกูก็จะไปไงมึงก็ถ่าย
ไม่ต้องไปก็ถ่ายคลิปกูกับมึงนี่แหละ
กูกับมึงแล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ
ก็แค่ดูเฉยๆ ก็ดูว่า ไอ ดี ใหม่ของนุกอะเป็นยังไงบ้าง ก็นิ้งอะเอา ไอ ดี ของนุกอะไปแลกกับน้องในแคนไง ก็ได้ ไอ ดี ตัวนี้มาที่มีสามเพชรเนี่ย <laughs> จากแสนหกอะก็เหลือสามเพชร
ตลกไอ้สัส
จริง
ว่า
จริง
ไม่ได้มึงมั่วนี่มั่วแล้วไอดีใครอ่ะ
ไอ ดี น้องของเขาที่แลกมา
ตัวละคร
น้องอมเพียงนั่นน่ะ
โอมด้วยโอมไหนวะ
อมในแคนนั่นแหละมีหลายอม
โอ้โห คอนก็ยังไม่มีเลยนี่เอ้ยมึงไปเอาไอดีเขามาได้ไงเนี่ยฮะ
ก็สุ่มไง สุ่มว่าจะเลือกน้องคนไหนแล้วก็ได้น้องคนนั้นมาแล้วก็ขอแลกกับน้องเขา ตอนนี้น้องเขาคงแบบจัดงานฉลองที่บ้านแล้ว โอ้โห พี่หนูได้ ผมได้ไอดีนี้มาดีใจมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ปืนไม่มีเลย
ใช่
มึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้วกูเข้าไอดีกูก่อน
มึงเข้าไม่ได้แล้ว นิ้งให้น้องเขาไปแล้ว
มันประตู เข้า
บอกแล้วว่าไม่มั่ว
นิ้งกวนตีนเด้อมึงเปลี่ยนแล้วนะ
ไม่กวน กูไม่ได้เปลี่ยน
ไม่
กูจะเปลี่ยนได้ไง ตอนนี้น้องเขาคงเปลี่ยนแล้วแหละ โชคดีมาก โชคดีของผมมากอะไรอย่างเงี้ย
นิ้ง ไอดีกูเท่าไหร่มึงรู้ไหม โอ้โหกูไม่สบายแล้วเนี่ยหนักเลยกูกูเพิ่งขับรถ
ไม่เป็นไร
โอ้มึนเลยตอนนี้
เดี๋ยวพาไปหาหมอ เดี๋ยวพาไปฉีดยา เดี๋ยวหาย
นิ้งเอาดีๆอันนี้ไม่ได้รหัสกูแพงไงป้า
ไม่เล่น ใครเล่นน่ะ จริงจัง
ถ้ามึงแลกไอดีจริงนะกูต้องเลิกเล่น FreeFire เลยกูบอกตรง
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเลิกเล่นอ่ะ
โอ้มึงดูไอดีกูแล้วมึงดูไอดีที่มึงแลกมาดิ
ก็สร้างใหม่ไง คนจะเก่งไม่อยู่ที่เกมหรอก มันอยู่ที่คน
แต่ที่สำคัญคือ มันรหัสเฟซกูกูเล่นเฟซยังไงอะ
เอ้า ไม่รู้ดิ
น้องเขาเข้าเฟซกูได้เนี่ยมึงเอารหัสให้น้องเขาอะเอาดีกูรู้มึงไม่ได้เปลี่ยนหรอกใช่ไหมมึงจะไปแลกไอดีบ้าอะไรอะเอาดีเอารหัสอะไรรหัสอะไรไม่เอาไม่เข้าเลย
เอากูแลกจริงอ่ะ เออ
โอ้ยเหี้ย
รูปโป๊กูมีเหรอ
มีไม่มีแต่ไอดีกูเฟซกูนิ้ง
เอ้า ทำไงอ่ะ
เอาดีเอาดีไม่ต้องถ่ายแล้วเอาดีไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเนี่ย แลกจริงเหรอ เอาตอบกูดิแลกจริงไหม ไม่ต้องถ่าย ฮะ
กูแลกจริงดิ
ไม่ถ้ามึงไม่แลกจริงมึงก็บอกไม่แลกจริงเดี๋ยวกูจะแสดงให้ก็ได้แบบโมโหมึงอะไรเงี้ย กูแสดงให้ก็ได้แลกจริงเหรอ
อืม
นิ้ง
เอากูไม่รู้ว่าเฟซมึงอะ
ดี
จริงดิ กูแลกจริง
ไม่ใช่อ่ะ
กูแลกจริงอะ ทำไงอะ
มึงอยู่เนี่ย
อ๋อ กูไม่รู้ว่ามันเป็นรหัสเฟซมึงด้วยอะ
บ้ามันก็ต้องเอารหัสเฟซให้เขาไง
ลืมไง มึงก็รู้ว่ากูโง่อะ
โหยหาความรักความเมตตา
ทำไงดีอะ
สวยแล้วไง มึงน้องคนไหนที่มึงเอาไปแลกให้อ่ะ กูโทรกลับไป โทรก่อนนะฮะโทรกลับไปหาน้องคน คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม ฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลครับ
น้องเราคือน้องโอมใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ที่แฟนพี่นิ้งมันแลกไอดีเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออมันมันเราเล่นไงเดี๋ยวเราเอาละเอาส่งรหัสมาให้พี่
เอา ผมเห็นพี่นุกเอ้ยผมเห็นพี่นิ้งเขาจะให้จริงๆไหมครับพี่
ไม่ไม่มันล้อเล่นมันทำคลิปมันทำคลิปแกล้งพี่เดี๋ยวเราส่งไอดีคืนมาคืนให้พี่ไง
เอาพี่ผม แล้วอ่ะ
เราส่งไอดีคืนมาให้พี่ นะ
เอาพี่นิ้งเขาสัญญาไว้แล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มันมันล้อเล่นมันล้อเล่น
ผมเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะพี่
ไม่เราพี่รู้แล้วว่าเราเปลี่ยนรหัสเราก็เอารหัสใหม่มาให้พี่ไงเดี๋ยวพี่เปลี่ยนใหม่นะ
เอ้าพี่ผมไม่รู้จะเดี๋ยวผม
เราแค่ส่งรหัสมา
ผมสัญญาไปแล้วอะพี่
น้องมันรหัสพี่ไงน้องไปแบบนี้มันจะไปดีได้ไง
โหพี่พี่นุ๊กดูพี่นิ้งเขาสัญญาไปแล้วนะ
ไม่นิกมันเล่นนิกมันเล่นเราส่งรหัสไอดีคืนให้พี่หน่อย
โหพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เตะเราออกแขนนะนะ
เอ้าผมเป็นหัวแคนนะพี่พี่จะเตะผมออกแคนได้ไงอะ
จบแล้วมึงอะ
มึงดิไม่ต้องพูดน้องคือแบบ เชี่ย
มึงไม่ได้คืนละ
จากกูเป็นไข้กูหายไข้เลยตอนเนี้ย ทุกคนครับใครติดตามเฟซผมก็เห็นว่าผมขับรถ สี่ร้อย ห้าร้อย โลพานิ้งไปเที่ยวทะเลมานะจนกูเป็นไข้มึงเห็นไหมกูแบบกูต้องนอนดูสภาพผมดิผมเป็นไข้เลยนะ แล้วมึงดูสิ่งที่นิ้งทำดิกลับมาปุ๊บจากไปเที่ยวสนุกสนุกนิ้งกลับมาเอาไอดีนุ๊กไปแลกนะนะนุ๊กจะเล่น FreeFire ไงเลยเนี่ย
ก็ไม่ต้องเล่นดิก็มีอีกไอดีหนึ่งไงที่นิ้งแลกมาให้อ่ะก็เอาไปเล่นก่อน
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหนเฟซกูไอดี
ไปน่ะ
ไอดีเกมไม่เท่าไหร่นะเว้ยนิ้งแต่แบบมันก็ทั้งสองไอดีเกมมันก็แพงนะเติมไปเป็นแบบ โหหลายแสนนะ
เอาอย่างนี้นิ้งให้สามคำสำหรับไอดีเกมของนุ๊กแล้วกันขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ โอเค ทุกคนครับผมไม่รู้ว่าผมจะไปคุยกับเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องพยายามไปคุยกับน้องคนนั้นต่อนะฮะ ต้องหาทุกวิธีทางเอาไอดีผมคืนแหละไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะฝากกดไลค์ โอ้เหงื่อผมแตกนะตอนเนี้ยหืม ผมเป็นไข้จริงๆนะทุกคนเป็นไข้มาสองวันแล้วตั้งแต่กลับจากทะเลนะโอ้วันนี้กำลังจะดีขึ้นไงแต่ยังไม่หายแต่เหงื่อแตกแล้วตอนเนี้ยโอเค โอ้ยมึนเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปตามไอดีผมคืนให้ได้แล้วก็ใครมีวิธีแกล้งนิ้งนะฮะขอแบบโหดที่สุดในโลกเลยเว้ยเอาแบบให้ร้องไห้อะเอาแบบ เอาให้ร้องไห้อะเอาให้เสียใจที่สุดทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะผมจัดให้ โอเคนะทุกคนคอมเมนต์แล้วเจอกันนิ้ง